หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ หนุ่มมีนพีรวิชญ์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นหนี้กว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท โดยหนุ่มมีนบอกว่าเป็นหนี้เกิน ยี่สิบ ล้านบาทแล้ว ตอนนี้คุณแม่บอกว่าดีแค่ไหนแล้วที่อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นหนี้เท่าอายุเลย มีตกแต่งบ้าน ตอนแรกจะจบที่ ยี่สิบ ไปไปมาๆก็งอกไปนิดหน่อย สิ้นปีนี้บ้านเสร็จแล้ว ตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืองานต่อเติมนิดหน่อย มีนเผยต่ออีกว่า ตอนนี้ช้อปปิ้งน้อยมากๆ ข้าวกล่องก็ต้องกิน บางวันเลิกหกโมงก็ต้องขออยู่ต่อเพื่อจะกินข้าวเย็นที่นั่น หรือบางทีก็ขอเอาไปที่บ้านเพื่อไปเวฟกินที่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่หรือแฟนๆที่เห็นใจก็ของานเพิ่มด้วย หลังจากที่ข่าวนี้เผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย มีทั้งที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย บางก็บอกว่าอย่าให้ทำรังแต่พอตัว บางก็บอกว่าเป็นดาราหาเงินง่ายแป๊บเดียวก็ปิดหนี้ได้หมดแล้ว โดยคอมเมนต์มากมายนะคะ โดยส่วนใหญ่บอกว่าเป็นกำลังใจให้ครับ ทำดีแล้วครับ ทำงานหาเงินซื้อทรัพย์สินที่มีความมั่นคง ครอบครัวมีที่อยู่อาศัยสะดวกสบายประหยัดทันเข้ากองก็ดีแล้วครับ บางคนก็บอกว่าซื้อแต่พอดีหลังละ สามถึงห้าล้านก็พอ พอเก็บเงินได้ครบค่อยซื้อราคาสดจะได้ไม่เสียดอกเยอะ บางคนก็บอกว่านกน้อยควรสร้างรังแต่พอตัวนะ